โอ้ยผักหนึ่งผักอีหุ่ม กับแจ่วบองกอมกันลงพี่น้องเลย <laughs> ให้พ่อเอาใส่มือเลยบัด มันบ่คักคือบ่ใส่มือ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สุคนนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับมื้อนี้ก็อยู่กับยายหลอนพี่น้องเปิ้นเวิ้นเลยพี่น้องใส่เสื้อยังน่ะเสื้องามงามเพิ่นน่ะ <laughs> นะครับ ก็ได้หยังมาแม่
จะเป็นปลาอีหยังซะมาตัวใหญ่แท้
<laughs> คือตัวใหญ่
ซ่อนแท้เป็นตาแซ่บแท้
ปลาแม่น้ำโขงครับปลาแม่น้ำโขงน้ำซี
น้ำซี่
แม่น้ำซีบ่อ๋อปลาตัวบักใหญ่พี่น้องเป็นปลา
อุ้ยบ่แม่นเอ้ยหลง
ปลาหยัง
น้ำโขง
เออน้ำโขงนั่นแหละผมก็ว่าอยู่จักไผบอกถูกบ่ผิดเนาะ
ก็จังว่า
<laughs> เป็นปลา ปลาหยังอ๋อ ปลาบึกบ่หยัง
ปลา
ปลาปึ้ง
ปลาปึ้ง
ปลาปึ้งพี่น้องคล้ายๆปลายางเนาะคล้ายๆกันบ่
แม่นแต่ว่าหันบ่เป็นยางเด้
ปลายาง เอาบ่ ตัวบักใหญ่พี่น้องได้มาโต3กิโลครับพี่น้องก็ มื้อนี้จัดหนักจัดเต็มเลยให้ยายหลอนนะครับก็ ถือว่าจะกินนึ่งปลาว่าซั่นพี่น้องก็แล้วก็ได้ผักอีหุ่ม ผักอีหุ่มบ่แม่
แม่นผักอี
ผักอีหุ่มกำลังเป็น
อีหุ่มปลา
กำลังงามงามพี่น้องพุ่นนะเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ
ผักอีหุ่มปลาพร้อม
ผักอีหุ่มดอกงามๆเอามานึ่งใส่กันแล้วก็มี บักบวบเนาะแม่เนาะ บักบวบอ่อนบักบวบอ่อนนะครับอ้าวสิ่งที่ขาดบ่ได้คือหยังแม่กินกับหยัง
แจ่วบองเด้อค่ะเด้อ
แจ่วบองพี่น้องแจ่วบองแจ่วบองนะครับเด้อฝากอุดหนุนยายหลอนด้วยนะครับแจ่วบองยายหลอนนะครับ
แจ่วบองยายหลอน
แจ่วบองยายหลอนมีสองรสนะครับเนาะฝากพี่น้องด้วยครับเด้อ จะไปโฆษณาหลายแหละ <laughs> แจ่วบองกินกับแจ่วบองพี่น้องนะครับ
ใส่เลยติ๊บข้าวเฮา
เอานี่โอ้ยติ๊บข้าว
โอ้กำลังหิวข้าวอยู่พี่น้อง
หิวข้าวพอดีมาแซ่บๆนำกันเด้อ
อ้าวติ๊บข้าว
ติ๊บข้าวงามแล้ว
<laughs> หากินนำกัน
อ่ะกินเลยแม่กินเลยจกเอาจกเอา ติ๊บข้าวกับมันบ่มีหม่องว่างพี่น้องมันตัวใหญ่หลายปลาน่ะ
ปลาตัวใหญ่โพดเนาะ
<laughs> ตัวใหญ่หลายมาแซ่บของแท้แน่นอนล่ะมื้อนี้
มาพี่น้องกินนำกัน
กินเลยแม่กินเลย
อุ้ย
เนื้อตัว
ใส่กับแจ่วบองหนึ่งผักอีหุ่มปลาอีกต่างหากโอ้ย
แนวแซ่บเลยบ้านเฮาน่ะเอา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
ปลา
ลูกหลาน
ลงอยู่เรื่อยเนาะปลาปึ้งเออปลาปึ้งเนาะแม่เนาะ
หลงจะชื่อปลามันตัวใหญ่อะ
เอาแม่กินแล้วแม่เด้อข่อยผมบีเด้อ กินยังก่อนเจ้าอ๋อ
แจ่วแล้วก่อน
กินแจ่วบองกันว่า พี่น้องโอ้
จ้ำแจ่วบองพี่น้องเอ้ย
บ่ พี่น้อง ขออนุญาตคำใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
พี่น้องซ่อนปลาตัวใหญ่
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
ปลาตัวใหญ่เอาก่อนนะมั้ง
แซ่บของแท้เลยแม่เนาะ
บ่มากินจะหึงเว้ย
ตัวบางไงนึงเว้ย
โอ้ว่าจังสิจะหึงแล้ว
โอ้กินกับแจ่วบองเข้ากันเลยเนาะ
ผักอีหุ่มก็สมาหวานแท้พี่น้อง โอ้ย มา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  กินน้ำกัน บวบกับพอดีนอนเลย คือไปแต่มีแห้งแก้วถูกปะ
ว้าเนาะ
โอ้ย
บ่เป็นหยัง ไว้คือหินหลายแท้แม่ งวดก่อนก็เจอหินงวดนี้ก็เจอหิน
มาสร้างมีหินแท้
สร้างแล้วบ่ บ่เป็นหยังกำลังกินคำหนึ่งคือบ่
มันตัวใหญ่ก็กินหลายๆพี่น้อง
จะตักเอาเลยบ่บ่ยุบโลด
ตักแล้วยุบอยู่
พุ่นเนื้อมันพุ่นน่ะ อู้มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันเด้อครับพี่น้องพุ่นน่ะ
ยุบตัว มันกับมันพอดีปลาเนี่ย ไม่สร้างแต่หวาน
หวานเนาะ บ่ค่อยกินเทื่อ
โอ้ยผักหนึ่งผักอีหุ่ม กับแจ่วบองกอมกันลงพี่น้องเลย เอาพ่อเอาใส่มือเลยบัด มันบ่คักคือบ่ใส่มือ โอ้ การล้างมือได้บัด
ใส่มือ ใส่มือเนาะครับ
ปลาผัดปลาบ่มีกาก
มันปลาเนื้ออ่อนเนี่ย
เนื้ออ่อน แนวสิละมักมันดีกับแขวนะ
ครับเขียวยายหลอนมากของมากยายหลอนพี่น้อง แนวสดประสดนะเจ้าเนาะมันมีน้ำสดด้วยเนี่ย
บ่มีก็สร้างชดเนื้อปลาเว้ย นะจำเดียวน้องเอ้ย
กินเบิดบ่เลยแม่พุ่นน่ะ
โอ้ยบ่เบิดก็กินเพื่อไม่เว้ย
หวานแบบนี้
กินเบิดนี่เขาก็เอิ้นภาพมโนเลยท้องแตกเว้ย
แม่นบ่
แม่น สิท้องแตกดีกว่าของเหลือบ่แม่นแนวล่ะ
ตรงแนวเปื่อยอยู่ขนาดเนาะ
อย่างแล้วเนื้อปลา
มีกะ
โอ้ยเป็นตอนสอนให้พี่น้องกลางก็บ่มี จื้อใบปลา
แซ่บครับ ใส่กับอันนี้เข้าไปปะเนี่ยโอ้นะพี่น้อง แจ่วบอง แจ่วบองยายหลอนครับ ผู้ใดได้กินแล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์ให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
กดไลค์กดแชร์เด้อ
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามาสนับสนุนยายหลอนเนาะครับเนาะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ
ฮ่องป่ง
ปลายังซะมันตัวใหญ่เนาะปลาเพิ่นบ่มี
ปลาไม่กลาง
ปลาบ่มีกากแนวมันก็พอกินอยู่
ดูดมันกันนะ
อ้อม จังสิจังถือกับชีวิตผู้เฒ่า
แม่นบ่
แม่น
เนี่ยมักใหญ่เลย <coughs> ยายว่าอยากกินปลาแม่น้ำโขงนะว่าซั่นจัดให้เลยพี่น้อง <coughs>
อุ้ยแจ่วอีกต่างหาก
เข้ากันเลยกับเจียวเนาะ
อ๋อเข้ากันกับแจ่วขนาด หมกบวบอ้อนอีกต่างหาก มันบ่คือปลาอย่างตัวปลาเนาะปลาอย่างมันต่างหากเลย
บ่กันบ่
กลางเอาบ้างเด้อ
มันจะบ่มีกลาง
ปลามือกากมีอยู่ล่ะ
คนใหญ่นั้น ตัก
แต่ว่าหาอยู่บ้านเฮาบ่มีเนาะปลาแบบคันบ่แม่นปลาโขงเนาะ
บ่มีนะครับบ่มี
ก็ต้องตลาดใหญ่จังมีนะ โอ้ยไปเห็นยามใดก็คิดว่าคือเป็นตาแซ่บแท้ปลา
รับรองเบิ่งพี่น้อง
เทื่อหน้าแล้วปลาน่ะเด้อ ปลาจุนมันสิเป็นเนื้อแบบเดียวกันปลาจุน
แขนเขาด้วยบัดนี้
อ๋อ
มีน้ำบ่แม่ เดี๋ยว
<laughs> แกงเขาเลย
แขนเขาอีกแล้วดมเขาก่อน
หอมคอยดมเพิ่นว่าเอ้า
โอ้ยห่างแขนเขาอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดเล่นเด้
เที่ยวจะแค้นเขาเว้ย
โอ้ยบ่เป็นหยัง
คำโผใหญ่เลย
จากแล้วเนาะมันเสียบเด้
คำใหญ่มันอิ่มไว้ตัว
แม่นบ่แม่ กลางก่อน
มันก็เลยแค้น
เสียบครับ
คันจะเมื่ออยู่ก็บ่ถึงใจพี่น้องมันบ่ได้กินหลาย มันต้องเอาแบบนี้
ตู้ยุบแล้วผม ตัวใหญ่ละ3 โลพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มเลย มาวะพุ่นน่ะ เนื้อวะ ว่าเป็นปลาอินทรีพี่น้อง
โอ้ยคันไปกินเบิดนี่มันก็โพดไปดอกเว้ย2 โล 3 โลปาน
กินได้3ขับเลย
แม่น
กินได้3 เหือน
สามข้าวแล้ว
3ขับ3เหือนนะ
ผักอีหุ่มก็โอ้ย อีหุ่มแซ่บหวาน หุ่มปลาแม่นยากนะ
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลผักอีหุ่มนะพี่น้องเนาะหลายขนาด กำลังงาม ผักอีหุ่ม คักขนาดว่า
ช้อนผักอีหุ่ม
เนาะ
จิ้งก่อน
<laughs>
<laughs> จิ้งก่อน มันช้อนปลาแซ่บพร้อม
มันต้องเฮ็ดจังซี่แม่ ตุ้ยซะนำ แม่นบ่
แม่น อ้อ มีแต่คำของใหญ่พี่น้องเอ้ยคุยเอาคุยเอา กินก็กินง่ายๆ
เนื้อปลาแม่ โอ้ แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
บัวพร้อม
3 กิโลอ่ะ จะไงบ่ใหญ่แล้ว3 กิโลเนาะ
โหดเนาะ คันบ่ตายย่านบ่กล้าขายดอก กล้าขายแล้วก็บ่ตายปานนี้ เอาอันใส่ขึ้นหน่อยทีเดียว
เนาะ โอ้ สมุนไพรเพิ่น กินท้อง
มันไผ่ใส่ทั้งกลาง
กินท้องก็น่าวะ
เขาเต็มปากอยากกินทั้งว่า มันเป็นอย่างนั้น มันแซ่บเลย
แซ่บของแท้เลยแม่เอ้ย มัน
มันก็บ่มันโพด
ท้องมัน
แล้วบอกกับที่อยากก็จังเผ็ดๆมันยังเช่าเผ็ด ก็ยังพอดีกิน เรื่อง ผมเจ้าของเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้องกิน เฮ็ดแล้วก็มีแต่เจ้าของกิน <laughs> แม่มักเนาะ
ใช่หุ่มหมูแซ่บเลย
ตายหยังที่มาสร้างแซ่บจะหำ เนาะ
คำหนึ่งมันอิ่มนะผม มันตัวใหญ่ล่ะ
นี่มือกันแล้วนี่ก็ได้
อิ่มนะ
น่ะ เบิดเครื่องตัว มือสิทนบ่
นั่นไงนั่นไง นี่แม่
อุ้ยเอาโลดเอาโลด อุ้ยมันเป็นยัง
ปั่นเขาเน่นวะหน้าวะ <laughs> ปุ๋ยก็เป็นยังไงนะ
<laughs> เฮ็ดโพดเถอะเว้ยเฮ็ดจะแซ่บว่ะ
ว่ามันแซ่บได้ไหมมันว่าเด้นะ ใส่กับแจ่วบองพี่น้องเอ้ย
ของสิคุยแบบนี้บ่
เอาอยู่คำมันที่ไหน
แซ่บบ่หูเนี่ย
เอาเครื่องโตพี่น้องมันกินหลายหรอมันตัวใหญ่พอด
โอ้ยอิ่มนะครับ
น้ำได้ไหม
อิ่มแล้วอิ่มแล้วน้ำก่อน โอ้ สีเศร้าเพิ่นยังแสบอยู่
<laughs> ได้ เมียนความเจ้าอยู่
ชอบไปแซ่บไป งามไหมบ่
ตัวใหญ่อะกินบ่เบิดพี่น้อง ครึ่งตัว ไปจับพริกอยู่ อิ่มก่อน
มันก็ใหญ่เหลือเกินเว้ย2 โล 3 โลหนึ่งเบิด
แขนเขาน้ำมันเกือบได้เนี่ย ครับกะ คลิปนี้นะครับเอาซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะกะขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่ เขามาติดตามเขามารับชมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์จะได้กันอย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ น่าเขียว ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายหลอนครับฮ่องป่งนะครับเนาะนะครับวันนี้ก็ได้เป็นเมนูบ้านๆเฮาง่ายๆนะครับ แต่ว่า อันนี้ซื้อมาจากตลาดนะพี่น้องเด้อนะครับ <coughs> ไปเห็นอยู่ตลาดนะครับตัวใหญ่หนึ่ง เป็นปลาบึกนะครับ
ท่านชอน
หนึ่งเอามาหนึ่งกินกับ
หลงแต่ซื้อเนาะปลาบึกจะว่ามันปลาปึง
ปลาบึกโอ้ยปลาปึ้งปลาปึ้งพี่น้องมันเป็นปลาบึก
ปลาปึงบ่หรือปลาหมึก
ปลาบึกเอ้ยปลาปึ้งนะครับปลาปึ้งกินกับผักอีหุ่มพี่น้อง
แซ่บพี่น้องแซ่บคัก
แซ่บของแท้เด้อพี่น้องเด้อกะ อ่ะจะได้กะขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะเอาแม่มีหยังฝากพี่น้องบ่
นี่ล่ะค่ะติดตามตลอดแล้วก็ ผู้ขาให้กด ซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อติดตามตลอด
เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีหยังอีกฝ่ายบ่มีหยังอีกฝ่ายบ่นั่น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 อีหยังนั่นเด็ก
แจ้วบองนี่ละค่ะ
เออ
นี่ละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ จังไหนก็ได้ฝากแน่
ฝากแก้วบองแก้วหลอนนะครับเด้อฝาก
ฝากแจ้วบองให้แน่
สนับสนุนแก้วหลอนน้ำแน่นะครับ
แมงดาธรรมดามีสองอย่าง
ครับ ก็มีแมงดาแล้วก็มีแจ่วรสพริกนะครับพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจน้ำแน่แล้วก็ฝากสนับสนุนแก้วหลอนน้ำแน่นะครับเนาะก็มื้อนี้ก็เป็นเมนูแบบ3
แม่น
กิโลปลาปึ้งนะครับพี่น้องเว้าถูกเว้าผิดนะจะได้ก็ กินบุสุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องน้ำกันนะครับเด้อนะครับอย่าว่ากันเนาะครับเนาะก็มันแซ่บอีดีพี่น้องเอ้าก็เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะไปสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ